ห้าปีนะคะนะคะ
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปีใช้ดีบอกต่อ
ดีจัด
อุ่นใจกว่า ถ้าชิ้นส่วนมีปัญหาก็เปลี่ยนอะไรได้หายห่วง
มั่นใจกว่าในคุณภาพรถและบริการ แถมรับประกันชิ้นส่วนนานกว่า
คุ้มค่ากว่า ประหยัดค่าอะไหล่ไปได้เยอะ
ประกันนานกว่าถึงห้าปี
เพราะรับประกันนานกว่า
พวกเราถึงเลือกยามาฮ่า
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปี
ยามาฮ่าให้ห้าปี
ซีวิตสิบปีลุ้นฟรี แจกจริงทริปเที่ยวญี่ปุ่นลุ้นกระเป๋าชาแนลและสร้อยทองคำพร้อมจี้ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เพียงส่งชื่อที่อยู่พร้อมรหัสใต้ฝาลงในกล่องรับคูปอง หรือใช้แต้มไลน์แลกสิทธิ์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Fisherman's Friend เป็น เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เราทิ้งตัวตนมานาน ถึงเวลาแล้วที่ต้องออกไปหาอะมีโอดีไลท์
เนื้อปลาเกรดพรีเมียม มีดีจนแมวยอม มีโอดีไลท์เหนียวไลท์เลย
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เป็นครั้งเดียวก็แย่แล้ว ให้ต้องเป็นโรคร้ายแรงอื่นอีกก็คงไม่ไหว
เพราะโรคร้ายเกิดได้หลายครั้ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ มอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงต่างกลุ่มโรคเคลมได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ครั้ง
ถ้าเคยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วกลับมาเป็นอีก จะเคลมซ้ำได้ไหม
เราให้คุณเคลมซ้ำได้ สาม โรคร้ายแรง พร้อมรับผลประโยชน์รวมสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบ โทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
โฟมล้างมือยอดขายอันดับหนึ่งคิดได้อีกคิดได้อีก มีครีมอาบน้ำแล้วนะ สะอาดทั้งตัวชัวร์กว่า
อีกขั้นความอร่อยใหม่ สไตล์ญี่ปุ่น เมนไทโกะฟิชเบอร์เกอร์ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์ จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่ และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขา ดีโอเคลียช่วยระงับกลิ่นกายมั่นใจไม่ทิ้งคราบเพื่อทุกวงแขนที่อ่อนโยนแต่มีพลัง สะดวกมากโหลดเลยทั้ง สาม แอป ครบจบเรื่องบ้านจากโฮมโปร ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ท่านผู้ชม